นี่แหละนี่สีบึงกาฬ
ของ ว่าเห็นป้าชอบใส่แบบนี้
ผ้าอะไรผ้าอะไร
สองตัว
ผ้าป้าใส่เหรอ
นี่
เขาเรียกผ้าอะไรคะแม่
แม่นี่อันนี้ของพี่อนุวัฒน์นะเอาไปไว้
โอ
เอา
้
ผ้าโทเลย
ผ้าคือเขาทอเอง
อ๋อ
ทอเองทอมือ
ค่ะ
ผ้าทอมือ
ใช่ เป็นสินค้าโอท็อปของ
ไม่ตกสีใช่ไหมคะ
ที่ขึ้นชื่ออยู่อำเภอเซกา
อืม ครับ
สวยเนี่ย
มันสิแบบว่าเวลาใส่มันถือแดดก็จะมีหลาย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 
สวย อยู่ที่บ้านเขาตัดเป็นชุด สวยแล้วป้าถูกใจแล้ว
นี่แหละ
ป้าสีอะไร
นี่ไงใช่นี่ตัวนี้เอาให้
อ๋อ
ป้าชอบโทนสีนี้เนาะ
ป้าแตนตัวนี้
เนี่ย
อย่าลืมไปเด้ออันเพื่อนจะมันจะทำผิด
ผมเอาสีฟ้าครับ
เหมือนกับป้าแตน
ครับ
นี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยเนาะ
ครับ
ไม่อันนั้นอ่ะสีเข้ากับป้าเลยอันนั้นเข้ากับป้ามาก
มันจะเข้ากัน ไว้ เอาอันนี้ เหมือนของเขาน่ะ
โอ้สีนี้สวย
ใส่ผิดเด้อของพี่อนุวัฒน์สีส้มมันเด้อ
เออ
มันขึ้นอยู่ไม่การที่จะใส่สวยเนี่ยมันอยู่ที่ไม้แขวนไม้แขวนว่า ไม้แขวนอาจจะสวยไหม ถ้าอย่างหนูเอาไปใส่นี่มันก็เหมือนอื่นอยู่ดีนั่นแหละ พูดจริง อันนี้ใช่ไหมคะ
ปกติถ้าอย่างนี้ขายเท่าไหร่
800เหรอ800บอก
ไม่ตกสีนะคะไม่ตกสีนะคะ
อ๋อมีตัวนี้
มาสามผืน
มีตัวนี้
สามผืนท้องหากันเลย
พี่อนุวัฒน์น่ะ
2,400ครับ
สีเหลือง
มี
เหลืองทองเนาะ
ก็มีเหมือนกับว่า
เหลืองขมิ้นเหลืองขมิ้นเออ
สีพื้นแบบนี้เป็นจะเป็นเสื้อเหมือนที่
ใส่ผ้าถุงไงทำผ้าถุง
พี่หนูให้ดูตอนนั้นน่ะ เพราะว่าถ้าเราสั่งเป็นชุดน่ะ
นี่ไง ชมพู
บานเย็น
สีพื้นนี่นะ
นี่ งามเลยนี่
สั่งให้เขาทอใหม่ก็ได้
นี่บานเย็นอันนี้แค่บานเย็นนะ
ถ้าจะเอาสีพื้นน่ะ
สีเหลืองสวยมากเลยนะคะเนี่ย
มันเป็นสินค้า
สีเหลือง
มันเป็นผ้าทอมือมันเป็นผ้า
โอ้ สีนี้ก็สวยนะ
มันจะออกเหลืองๆยามเวลาห้ามยางห้ามหยัง
เออสีนี้ก็สวย
เป็นชุดเหรอสีเดียวกันไหม
เหลือง
ใช่มันจะมีตัว ไปเอามาให้เขาดูสิ
ไปตัดใส่เป็นผ้าถุงเนาะ
ไปเอาเป็นชุดมาให้เพื่อนดูดิสองชุดน่ะ
ไปที่บ้านนะผืนไหน
ไม่ตกสีไม่ตกสี
ถ้าป้าไทยบ้านใส่จะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนบุคลิกเลยนะ
กระเทยเหรอ
จากผู้หญิง
โอ
<laughs> จากผู้ห้ญิงดี
หนุนนะสิครับ
นะคะ FC ป้าช่วยอุดหนุนแล้วนะคะเมื่อกี้
ผ้าเทียบ ผ้าเทียบมีไหมคะนี่สีนี้
เป็น ชาวบ้าน
อันนี้เพื่อนจะซื้อเอง
จะซื้อนะคะช่วยอุดหนุน
อันที่เลือกไปเนี่ยคือให้เพื่อน
จะยื่นไปไหนละมืออ่ะ
ว่าสีพื้น
โอ้โหซูมไม่ได้เลยโทรศัพท์อ่ะ
ลืมตัว
อันนี้ของป้าแตนขอสีพื้นมาตัดเสื้อ
โอ้ ยื่น
เออ ไปเอาตัวนั้นมา
เดี๋ยวขอโชยนิดหนึ่งนะสีที่ป้าชอบนะคะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะจ้ะ
สีที่ป้าชอบ ของป้าสีนี้เหรอ
นี่นะคะน
ก็คีล้ายๆกันกับสีนี้
่ที่ นะคะที่ทาง
อ๋อ
คณะกรรมการนะมอบให้กับคุณป้ายกสูงนิดหนึ่ง
อื
ยกสูงค่ะ
คือเราดูเป็นผ้าบางทีอ่ะ
ม
จ้ะ
มันยังไม่เท่าไหร่
ครับ
ถ้าเราไปถ้าไปตัดชุดกันละช่างเขาตัดให้
โอ้
ครับ
มันได้ล็อกมันจะสวย
นี่นะสวยนี่นะสวย
อืม
อันนี้ของ
อันนี้ของ
ลุงพล
ลุงพล
อันนี้ของลุงพลค่ะ
อืม
ตัดเสื้อ
โอ้เหมาะเลยเหมาะโอ้ตัดเสื้อสวย
โอ้ตัดเสื้อสวยมากเลยนี่
ให้ลุงพลตัดเสื้อใส่ออก
มาก
อืม
งาน
อันนี้เป็นผ้าพื้นบ้าน
จะได้คิดถึงวัดโพนสว่าง
อ๋อ
อันนี้ของคุณพี่อนุวัฒน์
โอ
แจ่มเลย
้
นี่ก็เหมาะ
เดินไปไหนเดินไปไหนไม่ต้องกลัวหลงครับ
ถ้าสดใส
โอ้
เด่นเลย
ถ้าสดใสอ่ะ
สวยสวยสวย
เออ
สีสดใส
เดินไปไหนไม่ต้องกลัวหลงเลย
ใส่แล้วรอเลยนะคะนี่
พี่อนุวัฒน์
แล้วรอเลย
ใส่แล้วรอเลยสีนี้
ป้าสีนี้สวยอีกอันหนึ่ง
อันนี้ป้าจอง
อันนี้สวย
อ่า
ป้า จะซื้อเองตัวนี้น่ะ
อันนี้สีสวย
นี่ครับโอ้โหครับ เดินไปไหนพี่วัดไม่กลัวหลงนะครับจำสีเสื้อได้นะครับ
ทีนี้ก็
ทีนี้เราก็จะเด่นแล้ว
ถ้าใส่แล้วให้นึกถึงวัดโพนสว่างด้วยนะ
อืม
มาดูกลุ่มแม่บ้านจะใส่มาให้ดู
อ่า
พรุ่งนี้น่ะ หนูจัดให้แม่บ้านใส่เป็นสีม่วง
อืม
เป็นของจังหวัดบึงกาฬ
ค่ะ
ลงมาโชว์
อันนี้เป็นผ้าพื้นบ้านใช่ไหม
ขึ้นเวที เอว
อ๋อ ทอเอง
ผ้ามัดหมี่
ไหมมัดหมี่
ผ้ามัดหมี่
ไม่ตกสีด้วย
ปกติแล้วที่เป็นสินค้าโอท็อปคือผ้ามัดหมี่
สนใจค่ะ บอสใจดีไหมคะ
สินค้าโอท็อปโนนสูง
บอสใจดีไหมคะบอส
ใจดีมาก บอสใจดีมากๆเลย
สนใจค่ะ
บอสเองอยู่นู้น บอสเอง
พรุ่งนี้บุญ
พี่ดีสนใจค่ะ
เออ
พรุ่งนี้วันบุญ
บอสเองนั่งอยู่นี่
ใช่ค่ะอันนี้หัวหน้าค่ะนี่หัวหน้า
ใช่ค่ะ
พี่
อยู่บริเวณนี้แหละ
ทีหลั งต
คนจะมาดูลุงพลนี่เยอะแยะเลยพรุ่งนี้
้องตามแกแล้วจะไม่รันแกแล้ว ที่ผ่านมารันแกไง
อ๋อ
ทีหลังไม่รันแก
เป็นไงล่ะก็บอกแล้ว
ไม่น่ารันแกนะ
แห่8 โมงให้มาถึงนี่ประมาณ 10 โมงครึ่งหรือ 11 โมง
ครับ
วันที่ 11เขาจะ ประชาสัมพันธ์ให้ กลุ่มแม่บ้านหรือว่าเป็นผู้หญิงนี่จะให้ใส่เป็นชุดไทยทั้งหมด
ครับ
ลงมาแห่ วันที่ 11
ค่ะ
ผ้ามัดหมี่ ผ้ามัดหมี่สินค้าโอท็อป
วันที่ 10ม่วนอย่างเดียว
พรุ่งนี้ม่วนอย่างเดียว
โอ้ วันที่11แห่
อ๋อน้ำชัย
ป้าเขาเรียกไม่ยินป่ะ เขาเรียกไม่หลายรอบอ่ะ
ใช่
อยู่สกลมาครับ
เมื่อเธอพอฉันจะพออยู่ตรงนี้
ว้าว
นำชัยโอ้วงใหญ่นะนำชัยไทยอีสาน
ใส่แล้ว โหได้หลายงาน
ฉันพูดผิด
มันไม่มืดไปมันก็สว่าง สีเนี่ยสวย
จ้าจ้าเออ
ถ้ามีสีพื้นถ้าต้องมีสีพื้นถึงเอานะ
คิดยังไงครับกับไทยบ้านนอก
วันที่11
เขาว่าดังมาก
อ้าวตัดไปแล้ว มาเด้งมานี้ด้วย
ป้าแตนจะเอาหมดลาวนี่เนี่ย
นานอยากได้เบิร์ดบอก
จะได้เบิร์ดลาว
สร้างว่า
มากเบิร์ดเลยป้าแตนลายใจ
อ้าวพี่ล้อมเอาหมดเลยเหรอ
พี่ล้อมเอาพื้นไหนครับเอาพื้นไหนครับ อ๋อเอาพื้นไหนครับ
อ้าวจริงเหรอ ลองดู
เลือกสวยมากลาว
นี่ครับ
มีที่จะใส่
ผู้แทน
ตอน10 โมงเลยไอ้เพิ่นขึ้นเวทีแล้ว
ครับ เราเป็นผู้ที่นำมีพวกสส
แต่เริ่มงานนี่10 โมง
ครับ ขึ้นไปที่10 โมงหมอลำ10 โมงกล้องขึ้นก้อนนั่นพอหมอลำที่ลำ
ขึ้นเลยก่อนใช้เวทีเพิ่นอยู่ไสครับ
นี่ครับยังบ่มานี่เน่าจาก
อ๋อ ยังไม่มา
เน่ามาจากคนจอด
อ๋อ ตั้งเวทียาวจากหน้าศาลามานี่เลย โอ้โห
เดินไปนำมวยพร
ค่าตัว
ดังมากเลย
เพราะว่ามันจะเล่น พอดีสื่อสารกันผิดเรื่องมันนะคะ ก็เลย
แม่นจะมันจะเล่นสีแบบว่า
อย่ามาเลือกผ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เสือพาไปนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
กลุ่มแม่บ้านเขาจะ